สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ มากินยำร้านพี่แหม่มแฟบแสบตูดดมไฟครับ สั่งยำหอยนางรมไป แล้วก็ยำอะไรนะพี่ ก้อย
ก้อยกุ้ง กุ้งหมึก
เอาสองใจนะ
ได้เดี๋ยวทำให้
สองใจจ้วจ้าดฟาดบึ้ม
จูนต้องแบบ อะไรนะ ต้องแบบแซ่บๆอันนี้ของเขาอันนี้ของ
โอ้จะแซ่บแท้
อันนี้หอยนางรมของเขา
ครับผม หอยพี่แหม่มสด หอยพี่แหม่ม
หอยใหญ่หอยใหญ่ หอยนะคะใหญ่ หอยใหญ่
พูดอะไรก็ดูหน้าลูกสาวหน่อยนะครับ ก็ได้ว่าหอยพี่แหม่มสดไหม
ใหญ่หอยใหญ่
มีปูไหมครับเดี๋ยวนี้
หมดแล้ว
ไม่เคยได้กินเลย
แต่กุ้งไซส์ใหญ่หนวดเหมือนเดิม
โอ้ยไม่ได้ปูไม่ได้กินปูพี่แหม่มเลยอ่ะ
ปูอยากอึดเลยเด้อ
อยากกินอยากกิน เสร็จแล้ว นี่ฮะ น่ากินมากติดใจเมนูนี้มากครับทุกคน
กุ้งจะเป็นสองอย่างที่ตูนบอก
ใช่สุกกระดิบครับเด้งๆครับ
สะดุ้งตัวนี้จะเป็นเด้ง
สะดุ้งสะดุ้งหน่อยครับทุกคนนี่ชอบแบบนี้แหละ
อันนี้จะเป็นหนวด
ถูกใจหลานๆเลย
แซ่บ
ปลาหมึกแบบกรึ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 บยังหอยนางรมทำยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ
ไม่ได้เรียกตัวนั้นนะเพราะว่าถ่ายไว้รอบแรกแล้วไม่ใช่หรอ
้ ใช่ครับ
อันนี้เอาไป
โอ้โห ข้าวคั่วหอมมากนี่ค่ะยำหอยนางรมเสร็จแล้วจวดจ้าดฟาดบึ้ม
ได้แล้ว ผักแก้มกิน
ใส่กระเทียมเยอะเปล่ากระเทียมอ่ะ
ใส่นี่ทางนี้กระเทียม
เฮ้
กินแต่กระเทียมนะ
กินกระเทียมมันจะคึกคึกคึก
โอ้ตายฝามุ่น อันนี้จะเป็นหอยนางรมทรงเครื่องค่ะ
ปึ๊บหมุนหมุนจุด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 
เอาไปนี่แล้วเหรอ เอา ไม่ถ่ายใกล้เลย
โห ตัวเอง สีสันครับ เด็กๆชอบนี่ฮะนี่เอาโรยหน่อยจ้ะ
โอเคอ่ะที่รักไอ้โรยเลยเนาะ
เรียมหอยนางรมนี่มาบ้านพี่ครับมันกินกับพี่กับร้านโอ้โหกินปลาจุ่มอยู่เลย อันเนี้ยสายยำสองคนเนี้ย ฮ่าสายยำสายยำ ชอบจริงอะยำเยิมเนี่ยทุกคน ยำเนื้อเอาซื้อมายำเองไง จิ้มจุ่มปลาจุ่มครับ เอาเทไปเลยโอ้โหตาแซ่บ
ก็ตำถั่วกับข้าวอยู่
ตัวกินขาจะกินแล้วนั่นเลย
ตำถั่วมาทำอะไรตำถั่วใครตำถั่วตำถั่ว
พี่จะตำเลิก
น้องแพรวชิมให้เบิ่งดู
นั่นว่าจะลองอันนี้ก่อนอ๋อนี่เขารวมกับนี้แล้วเนาะ
ใช่จ้ะ พี่อ้อมกิน
เอาไข่นางรมพี่อ้อม
ข้าวพร้อมเด้อแม่
นี่นะคะ
โอ้โห
เอาไปนะ
น้ากินข้าวจ้า
จิ้มจุ่มป๋า
เป็นไง แซ่บเวอร์น้ามากินข้าว
ไปนอนน้ำเด้อ แล้วเขานอนยังแม่
มีไฟระบบ
ฮะเขานอนยัง
อุ้ยอุ้ย ขอบคุณนะ
ว้าว
อืม
โอ้จุ๊บกินได้
อิจฉาทุกคน จี๊ดมาก
ฉันไม่เห็นเสียงรถเลย
ยำร้านพี่แหม่นบอกเลยว่า
ดูเด้งๆเลยพี่แตง
อ้วนเนาะ
จี๊ดจ๊าด
เดี๋ยวร้านพี่เหม็น อะไรก็แบบมาซื้อมะม่วงกันนะ
กินนี่ก่อนเลยเนาะ
นะ
ร้อน
พี่อร่อยอร่อยยำ
เหรอ
ชิมพี่อ้อมชิม อ่ะสินก้อย
เจ๊
ไฟเมื่อ
ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาทุกคน
ยังไม่กลับ
ขาตั้งกล้องอยู่ไหนอ่ะ ซิมมันนี่ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะทุกคนอ่ะกิน
ติดกันไหม มันไม่มีกลาง
อันนี้เวียแล้วเราก็ได้ฉีดยาอีกป่าเลย วันนี้ฉีดยามาแล้วจะไปงาน เมื่อก็นอนพักผ่อนก็นอนกันเลย
เจ็บแอลบ่
แล้วเขายังมาเอาตัวเขายังมาหา
มันเส้นหมดแล้วเหรอพี่อ้อม
ยังนะ
ไหน
นู่น ที่เดิม
ไม่ได้แช่หรอ
เอาไปแช่ไปอยากกินไหม
ไปเลย
น้ำไปเลยเนาะ
พี่อ้อมลองชิมนี่
ไปไหนเชื่อไหม
จี๊ดมาก
เอ๊ะ
อร่อยครับ เนื้อมันกรึบมาก
พวกไม่ทำเลย
แล้วก็ดู แล้วก็ดูสุก
พี่ลองแช่หรือใส่เหรอ
ใส่เลยใส่เลย
น้องแพรวติดจี๊ดจ๊าดกับไอ้นี่ครับ หอยนางรมเหรอ ตายแล้วคือ
มันไม่คึกนอนหรอกเห็นไหมเขาถึงบอกกินมะพร้าว
เ
กินไม่ไหวหัวไม่ไปเลย
เนาะ
อร่อยอร่อย มันไงจะกินไหมไอ้สิน
อร่อย
จะเจ็บจอเลยบอกพี่นะ
เกินทุกคนอ่ะ
บื้อ
อย่างยิ่งเต็ม
ปลาจุ่มตั้งแต่วันนั้นเนี่ย ละลายนะพี่
โอ้ไปเลยเว้ย
เอาขิงใส่ในขิงนะ
ที่รักเอาหอยนางรมให้กินหน่อยต้องอร่อย
กินกับหอยนางรมไหมลูก อ่ะลูกอ่ะ ลูกอิง หอยนางรมจ้า โอ้ย
ไม่เผ็ด นี่หอยนางรมชิ้นเล็กน้อย
เออ
ไม่มีชิ้นน้อย
นั่นแหละน้อยสุดแล้ว นั่นละนั่นละน้อยน่ะเออ
ไหนชิมดิ
อร่อยมาก
กัดไม่ขาด
แบ
เป็นไง
อร่อย
ตรงไหน
แบบมันสดเนาะ
สดอันนี้
อร่อยมาก
กรึบกรึบ
แม่หอยอร่อยมาก
อร่อยไหมพี่อ้อม
เอาเหมือนลาบ
ก้อย เหมือนลาบเหมือนลาบ
เหมือนลาบค่ะ
เอาข้าวเหนียวจ้ำมาเลย
หนูชอบกระเทียมแบบนี้
กระเทียม
ขอกุ้งไว้พี่แดงหนึ่งตัว
ฮะ
หอยอร่อยมาก
อร่อยอยู่นะ
อืม
หอยนางรมแบบ
อะไรอ่ะ
กุ้ง
มีทั้งดิบทั้งสุกบ่หรืออะไรเนี่ย
กุ้งอะมีกุ้งสะดุ้งแล้วก็กุ้งดิบ แต่ว่าปลาหมึกกับสุกครับ
เพราะว่าเราได้กุ้งดิบปะเนี่ย เฮ้ยพี่แดง
สะดุ้งอ่ะพอดี
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งแรงสะดุ้ง
สะดุ้งหนู
ใช้สิทธิ์นั่นน่ะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ไม่อร่อยเลย ยังไม่ชอบแบบอันนี้ อะไร
ว่ามันจะบอกว่าอันเนี้ยดิ
แบบก้อยแบบลาบอะไร
นี่ฮะ
มันนางรม
จะดูอร่อยอยู่
เส้นเหนียวๆครับ
มันชอบยำมากกว่า
อะไรแซ่บกว่ากัน
ไม่เข้าใจเขา เอาถ้วยพ่อมา
เอาถั่วกันไหม กระดึก
ไม่เหมือน
บู
ไม่เหมือนกันนะ
โอเค
มันเป็นกระถั่วค่ะ พูดจริงถั่วกินตำไม่อร่อย ก็ถั่วพี่เรืองอะตำอร่อย
แต่เขาชอบถั่วนะ
อืมไม่ถูกอ่ะ
เส้น
อืม
แล้วก็ต้องรอ เนี่ยใกล้แล้วนี่ไม่สุกแล้วนะนี่
เพราะตัวใหญ่แท้หอยนางรมนะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อร่อยมากแม่
หึ
เห็น
ดู
บอก
ชัดไหม
อร่อย
จริงจะแบบอร่อย
กินขิงด้วย
จริงไหมพี่มันสดเนาะข้างหลัง
เผ็ดร้อน
เดี๋ยวพี่แตงก็ซื้อหอยนางรมยักษ์มาให้กิน
อืมทำให้สุราษฎร์
ตัวละ 150 บาท
ฮะ
แล้วแต่ว่าเนี้ย
เอาแล้วก็ไปกินอยู่ร้านแล้วไง
แต่ว่าตัวใหญ่มากก็ไม่อร่อยนะเพราะหนูอ่ะถ้าเป็นตัวเล็ก
อืม
ต้องพอดี
ไปกิน
ตัวพอดีพอดีตัว1,500
แล้วไปกินอยู่นู่นอ่ะ
ไหนที่ไหน
เขาก็อยู่ร้าน
ถ้าเกิดหอยตัวใหญ่ แก่ๆนะครับถูกนะ ราคาถูก
500บอก
500ไม่มีอะไร
เหนียวเหนียวหนึบ
ร้อยหนึ่งยังให้เลย
เหนียวเลย แต่ถ้าเกิดอ๋อนี่แบบ1,500 2,000แล้วแต่
กำลังแซ่บ
อืมก็เป็น
เออ
เนี่ย
เลท
เคยกินไง
เยี่ยมแม่เออ
เคยกินไง
ไม่เคย
เออ
เอาพูดมารอ
เห็นแต่เขาพูดกัน
โอ้ดูหอยนางรมสิ
เอาเลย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 ถึง
เอาเลยลูก
ไม่ได้กินหรอกมันตัวใหญ่โพด
อ้วน กินความกระถั่วมัน ใส่ถั่วด้วย
จะเป็นยังไงเอาแล้ว ตรงถั่วมันเราได้แกะถั่วว้าไข่แตกแล้ว
ไม่ต้องแกะเลย ไปตลาดก็ยังไม่วายดีนะพี่อ้อม
หึ
ตลาดนั้นอ่ะ
ที่รัก
ไม่เอาไม่เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เขาจะบอกว่าคิดให้หน่อย
เอาเหรอ
ก็กลัวมันดีดใส่น้อง
อร่อย
เอาไหม
หอมตะขิงอ่ะกลิ่นมันหอมขิง
อร่อยไหมคะ
แล้วเขากินว่าเธอไม่ชอบนะ
รู้สึกมันดมมันโล่งๆนะแพ้แล้วไอ้แพ้ว
อร่อย
กินด้วยกินด้วยด้วยก็
ไอ้แพ้ก็ว่า ไอ้แพ้ว
แค่ไหนเนาะ
อร่อยมาก
เอาขิง
จังหวัดสุรินทร์ถวายศีล
ไม่อร่อยอ่ะพี่เต้
อร่อยนะติดใจนะ
ถวายพระธรรมเทศนาสวด
เออหมดแล้วอ่ะ
หลังทักษิโณ
เราซื้อมายำเองก็ได้นะพี่อ้อมหอยนางรมอ่ะ
พระราชวิสุทธิมุนี
พริกเผา
เนาะ
ถวายอนุโมทนา
เอาอะไร
ทรงประเคนจตุปัจจัย
ให้เหรอ
เช็คบิลไปเท่าไหร่ 250 เนาะ
ไทยธรรมถวายพระเทศน์และพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ถวายอดิเรก
อันนี้น่าจะ 150อันนี้น่าจะ 101
วันมาฆบูชาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต
ตลาดก็มีขายนี่หอยนางรมที่เป็นกระปุกอ่ะพี่
เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานหลักโอวาทปาติโมกข์อันเป็นหลักคำสอนซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา
ถ้าสุกก็ไม่อร่อยหอยนางรมอ่ะ
ได้แก่
มันจะเป็นแบบ
การไม่ทำความชั่วทั้ง
โอ้โหเขาเข้า
เอาหมดแล้ว
ปวงการบำเพ็ญ
ไม่เอา
ขายดีมากครับ
ความดีให้ถึงพร้อม และการทำจิตของตนให้
ถ้าดิบโอเคนะ
ถ้าดิบ
ผ่องใส
ถ้าสดอ่ะ
แก่พระอรหันตสาวก 1,250 รูป
ไม่ได้ละของสดของใหม่กินได้
ที่มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
อืม
หอยเนี่ย ไม่ก็อร่อย
<laughs> เอาแยะ
หลังจากทรง
เอามันมา
แม่ล้างให้หน่อย
พิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
ทะเลมันก็สดอย่างนี้แหละเขาแกะใส่
แม่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
กระปุกใส่น้ำเลย
อะไร
ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริ
แม่ผักลงเลย เอ๊ะ
นี่ฮะ
วัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
กินกันครับหมูหมดแล้วขายดีมากแป๊บเดียวเด็กๆชอบ
และเจ้าคุณพระสุมาภาคพิลาสกัลยาณีไปตามถนน
เด็กๆชอบมาก
เออซื้อมายำใส่กระมังยำเนี่ย
จักรีจรัญ
เอาแบบ
ผ่านประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน
เยอะๆถ้าเกิดเยอะๆไปก็ไม่อร่อยนะ ไม่แย่งกันกินนะพี่ออมเนาะ
ต้องน้อย
เนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวัง
ต้องน้อยๆถึงจะแซ่บ
ตัวไม่ต้องใหญ่มาก
ดุสิต
เราทีวีครับ
ตลอดสองฝั่งเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
อร่อย
เอาสักโลอ่ะ
มีประชาชนซึ่งส่วนใหญ่สวมเสื้อสีเหลืองมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก
1 กิโลพอดี ปลาจุ่ม มีทั้งปลา
พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องแสดงถึงความจงรักภักดีในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์
นิล ก็ปลาทับทิมอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ไงแล้วก็ปลาลงไปข้างล่างก็ได้ด้วย
และทรงแย้มพระสรวลให้กับประชาชนที่มารอเฝ้าทูล
ไหน
กินแล้วเอาปลาลงไป
ละอองธุลีพระบาท